อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่3มหาวรรคเล่ม1ว่าด้วย วัสสูปนายิกาขันธกะตอนต้น กันที่46คัมภีร์มหาวรรคว่าด้วยวัสสูปนายิกะขันธกะตอนต้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตนะสมเยนะพุทโธภะคะวาราชกะเหวิหรติเวรุวะเนกลันทกะนิวาเป เตนะโคปนะสมเยนะภะคะวตาภิกขุนังวัสสาวาโสอปัญญโตโหติติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระวินัยปิฎกเทศนามหาวิถารนัยไตรภาคกันที่ 46 ว่าด้วยวัสสูปนายิกาขันธกะตอนต้นในคัมภีร์มหาวรรค สืบต่อไปตามพระบาลีอรรถกถาฎีกาเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลี ดำเนินความตามวาระพระบาลีในคราวนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ประทับอยู่ที่พระเวฬุวันกลันทกะนิวาปสถาน ในคราวนั้นพระองค์ยังไม่ได้ทรงบัญญัติการจำพรรษาแก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นก็เที่ยวไปในที่ต่างๆในฤดูหนาวบ้างในฤดูร้อนบ้างในฤดูฝนบ้าง คนทั้งหลายก็โพลธนายกโทษติเตียนว่าอย่างไรสมณสักยบุตรทั้งหลายจึงเที่ยวไปในที่ต่างๆทั้งในฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝนเหยียบย่ำหญ้าที่สดเขียวเบียดเบียนของที่มีชีวิตอินทรีย์อันเดียวทำสัตว์เล็กๆเป็นอันมากให้ถึงซึ่งความตาย ฝ่ายพวกปริพาชกซึ่งเป็นพวกเดรัจฉีไม่มีธรรมวินัยดีก็ยังรู้จักหยุดอยู่ในฤดูฝนพวกนกก็ยังรู้จักทำรังอยู่ที่ปลายไม้ตลอดฤดูฝน ส่วนสมณสักยะบุตรเหล่านี้ส่วนสมณสักยบุตรเหล่านี้เที่ยวไปตลอดฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝนเหยียบย่ำหญ้าที่สดเขียวเบียดเบียนของที่มีชีวิตอินทรีย์อันเดียวทำสัตว์เล็กสัตว์ตัวเล็กๆให้ถึงซึ่งความตายภิกษุทั้งหลายก็ได้ยินถ้อยคำของพวกคนที่โพลธนายกโทษติเตียนเหล่านั้น แล้วนำไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์จึงทรง พระองค์จงทรงถือเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าเราอนุญาตให้จำพรรษาดังนี้ ลำดับนั้นภิกษุทั้งหลายจึงคิดกันว่าจะต้องเข้าพรรษาเมื่อไรหนอแล้วกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสว่าเราอนุญาตให้เข้าพรรษาในฤดูฝน ภิกษุทั้งหลายจึงคิดว่าวันเข้าพรรษาเป็นวันไหนแล้วกราบทูลให้ทรงทราบจึงตรัสว่าวันเข้าพรรษามี2 วันคือวันต้นวันหลัง เมื่อเดือน8แรม1ค่ำควรเข้าพรรษาต้นเมื่อเดือน9แรม1ค่ำควรเข้าพรรษาหลัง วันเข้าพรรษามี2 วันดังนี้ก็ในคราวนั้นภิกษุพวกฉัพพคีเข้าพรรษาแล้ว ยังเที่ยวไปที่อื่นในภายในพรรษาคนทั้งหลายก็พากันติเตียนเหมือนอย่างก่อนอีกสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติขึ้นว่า ภิกษุเข้าพรรษาแล้วไม่อยู่เต็ม3 เดือนต้น หรือเต็ม3 เดือนหลังเที่ยวไปในที่อื่นไม่ได้ ภิกษุใดเที่ยวไปภิกษุนั้นต้องทุกกฎก็ในคราวนั้น ภิกษุพวกฉัพพคีไม่ประสงค์จะเข้าพรรษาภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลให้ทรงทราบพระองค์จึงตรัสว่าภิกษุไม่เข้าพรรษาไม่ได้ ภิกษุใดเข้าพรรษาภิกษุนั้นต้องทุกกฎ ครั้นต่อมาพวกภิกษุฉัพพคีซึ่งไม่ประสงค์จะเข้าพรรษาก็แกล้งออกจากอาวาสไปเสียในเวลาจวนเข้าพรรษา ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลให้ทรงทราบจึงตรัสว่าภิกษุผู้ไม่ประสงค์จะเข้าพรรษาแกล้งล่วงเลยอาวาสไปเสีย ในเวลาจวนเข้าพรรษาไม่ได้ ภิกษุใดล่วงเลยไปภิกษุนั้นต้องทุกกฎ ก็ในคราวนั้นพระเจ้าพิมพิสารมคธราชประสงค์จะให้ร่นวันเข้าพรรษาเข้ามา หรือให้นับเดือน9เป็นเดือน8แล้วทรงส่งทูตไปหาภิกษุทั้งหลายว่า ถ้าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจะรอเข้าพรรษาในเดือนหน้าจะเป็นการดี ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลให้ทรงทราบพระองค์จึงตรัสว่าเราอนุญาตให้คล้อยตามพระราชาทั้งหลาย ครั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์ตามพระพุทธประสงค์แล้ว ก็เสด็จไปสู่กรุงสาวัตถีประทับอยู่ที่พระเชตวนาราม ในคราวนั้นมีภิกษุคนหนึ่งชื่อว่าอุเทนในแขวงประเทศโกศล ได้สร้างวิหารถวายสงฆ์แล้วเขาได้ให้คนไปนิมนต์ภิกษุทั้งหลายว่า ขอพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจงมาข้าพเจ้าประสงค์จะให้ทานประสงค์จะฟังธรรม ประสงค์จะเห็นภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายก็ตอบว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงบัญญัติไว้ว่าภิกษุเข้าพรรษาแล้วไม่อยู่ตลอด3 เดือนต้นหรือ3 เดือนหลังแล้วเที่ยวไปในที่ต่างๆไม่ได้ขออุเทนอุบาสกจงรออยู่จนกว่าหมู่ภิกษุทั้งหลายออกพรรษาแล้ว เพราะออกพรรษาแล้วภิกษุทั้งหลายก็จะพากันไปแต่ถ้าอุเทนอุบาสกมีสิ่งที่จะต้องด่วนทำก็ควรให้ถวายวิหารแก่ภิกษุทั้งหลายที่อยู่ประจำอาวาสในแถบนั้น อุเทนอุบาสกก็โพลธนายกโทษติเตียนว่าเมื่อเราส่งข่าวไปแล้วอย่างไรพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจึงไม่มา เราก็เป็นทายกเป็นผู้ทำกิจสงฆ์เป็นผู้ประถากสงฆ์ ภิกษุทั้งหลายได้ยินคำติเตียนอันนี้แล้วก็ไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์จึงตรัสว่าเมื่อมีผู้ส่งข่าวมาเราอนุญาตให้ไปได้ตลอด7 วัน ด้วยกิจที่จะต้องทำใน7 วันเมื่อไม่มีผู้ส่งข่าวมาไปไม่ได้ผู้ส่งข่าวมาที่จะต้องไปได้นั้นมีอยู่7จำพวกคือ ภิกษุภิกษุณี นางสิกขามานาสามเณรสามเณรีอุบาสกอุบาสิกาแต่เมื่อไปแล้วต้องกลับภายใน7 วันถ้ามีอุบาสกสร้างวิหารหรือเพิงปราสาท ปราสาทโล้นถ้ำบริเวณซุ้มประตูหอฉันโรงไฟกัปปิยกุฏิเวจกุฎี ที่จงกรมศาลาจงกรมบ่อน้ำศาลาบ่อน้ำเรือนไฟศาลาเรือนไฟสระบกกรณีมณฑปอารามพื้นที่อาราม แล้วส่งข่าวไปนิมนต์ภิกษุขอให้พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายมา ข้าพเจ้าประสงค์จะให้ทานประสงค์จะฟังธรรมประสงค์จะเห็นภิกษุทั้งหลายภิกษุก็ควรไปแต่ควรกลับภายใน7 วันถ้าอุบาสกที่สร้างของเหล่านั้น ถวายแก่ภิกษุสงฆ์ก็ดีถวายแก่ภิกษุหลายรูปก็ดีถวายแก่ภิกษุณีสงฆ์ก็ดีถวายแก่ภิกษุณีหลายองค์ก็ดีถวายแก่ภิกษุณีองค์เดียวก็ดีถวายแก่นางสิกขามานาหลายองค์ก็ดี องค์เดียวก็ดีถวายแก่สามเณรหลายองค์ก็ดีองค์เดียวก็ดีถวายแก่สามเณรีหลายองค์ก็ดีองค์เดียวก็ดีแล้วเขาให้คนมานิมนต์ภิกษุทั้งหลายก็ควรไป แต่ควรกลับภายใน7 วันถ้าอุบาสกสร้างนิเวศหรือเรือนนอนเรือนเก็บของสร้างร้าน โรงกลม ร้านตลาดศาลาตลาดปราสาทปราสาทโล้นถ้ำบริเวณซุ้มประตูหอฉันโรงไฟโรงครัว เวจกุฎีที่จงกรม ศาลาจงกรมบ่อน้ำศาลาบ่อน้ำ เรือนไฟศาลาเรือนไฟสระโบกขรณีมณฑปอารามพื้นที่อารามเพื่อประโยชน์แก่ตน แต่งงานให้บุตรหรือธิดาหรืออุบาสกนั้นเป็นไข้ หรืออุบาสกนั้นสอนพระสูตรที่มีชื่อเสียงถ้าอุบาสกนั้นให้คนไปนิมนต์ชื่อว่าภิกษุว่า ขอให้พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายมาจะได้เรียนพระสูตรนี้พระสูตรนี้จักไม่เสียไปก่อนข้าพเจ้าตายดังนี้ หรือว่าอุบาสกนั้นมีกิจจำเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นถ้าเขาให้คนไปนิมนต์ภิกษุว่าขอให้พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายมาข้าพเจ้าประสงค์จะให้ทานประสงค์จะฟังธรรมประสงค์จะเห็นภิกษุทั้งหลายก็ควรไป แต่ควรกลับมาภายใน7 วันถ้าอุบาสกสร้างวิหารหรือเพิงปราสาทปราสาทโลน ถ้ำบริเวณซุ้มประตูหอฉันโรงไฟกัปปิยกุฏิเวจกุฏิที่จงกรมศาลาจงกรมบ่อน้ำ ศาลาบ่อน้ำเรือนไฟศาลาเรือนไฟสบกกรณีมณฑปอารามพื้นที่อารามถวายแก่สงฆ์หรือถวายแก่ภิกษุหลายรูปหรือถวายแก่ภิกษุรูปเดียวหรือถวายแก่ภิกษุณีสงฆ์หรือแก่ภิกษุณีหลายรูป หรือแก่ภิกษุณีรูปเดียวแก่นางสิกขามานาหลายรูปแก่นางสิกขามานารูปเดียว แก่สามเณรหลายรูปแก่สามเณรรูปเดียวแก่สามเณร สามเณรีหลายรูปแก่สามเณรีรูปเดียวก็ดีหรือมีอุบาสิกาสร้างนิเวศหรือเรือนนอนโรงเก็บของร่างร้านโรงกลมร้านตลาดศาลาร้านตลาดปราสาทปราสาทโล้นถ้ำบริเวณซุ้มประตูหอฉันโรงไฟโรงครัวเวจกุฎีที่จงกรมศาลาจงกรมบ่อน้ำศาลาบ่อน้ำสบกกรณีมณฑปอารามพื้นที่อารามแต่งงานลูกชายลูกสาว เป็นไข้และสอนพระสูตรที่มีชื่อเสียงก็ดีถ้าอุบาสิกานั้นให้คนมานิมนต์ไปเนื่องด้วยสิ่งเหล่านี้หรือเนื่องด้วยกิจอื่นก็ควรไปแต่ควรกลับมาภายใน7 วันถ้าภิกษุภิกษุณีนางสิกขามานาสามเณรสามเณรีสร้างสิ่งเหล่านี้หรือประโยชน์แก่ภิกษุสงฆ์เป็นต้นหรือเพื่อประโยชน์แก่ตน และให้นิมนต์ภิกษุไปภิกษุควรไปแต่ควรกลับมาภายใน7 วันดังนี้ ก็ในคราวนั้นมีภิกษุองค์หนึ่งเป็นไข้ภิกษุนั้นได้ให้คนไปนิมนต์ภิกษุทั้งหลายว่าข้าพเจ้าเป็นไข้ขอให้ภิกษุทั้งหลายมาข้าพเจ้าประสงค์จะให้ภิกษุทั้งหลายมาภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลให้ทรงทราบตรัสว่าบุคคลห้าจำพวกคือภิกษุภิกษุณีอุบาสิกขามานาอุสามเณรสามเณรีถึงแม้ว่าไม่ส่งข่าวมาภิกษุก็ควรไป แต่ควรกลับมาภายใน7 วันในที่ซึ่งภิกษุเป็นไข้ ถ้าเขานิมนต์ไปให้ไปก็ควรไปถึงแม้เขาไม่นิมนต์ก็ควรไปด้วยคิดว่าจักไปแสวงหาอาหารสำหรับผู้เป็นไข้หรืออาหารสำหรับผู้พยาบาลไข้หรือยาแก้ไข้หรือจะไปพยาบาลผู้เป็นไข้ด้วยตนเอง แต่ควรกลับมาภายใน7 วันถ้ามีภิกษุอยากสึกหรือเกิดความสงสัยในเรื่องอาบัติหรือเกิดความเห็นผิดหรือต้องครุธรรมควรแก่ปริวาสหรือมีภิกษุควรแก่มูลปฏิกัสนะหรือควรแก่มานัตควรแก่อภานหรือจะถูกสงฆ์ลงโทษหรือถูกสงฆ์ลงโทษแล้วหรือมีภิกษุณีเป็นไข้ ภิกษุณีอยากสึกภิกษุณีอยาก เกิดความสงสัยในเรื่องอาบัติภิกษุณีเกิดความเห็นผิดภิกษุณีต้องครุธรรมควรแก่มานัตควรแก่มูลปฏิกัสนะ ควรแก่อภานหรือสงฆ์ใคร่จะลงโทษหรือถูกสงฆ์ลงโทษแล้วหรือนางสิกขามานาสามเณรสามเณรีเป็นดังที่ว่านี้ก็ดี เมื่อเขามานิมนต์ภิกษุก็ควรไปถึงแม้เขาไม่ได้มานิมนต์ก็ควรไปเพื่อช่วยเหลือเขา ก็ในคราวนั้นมารดาของภิกษุรูปหนึ่งเป็นไข้เขาให้คนไปนิมนต์ภิกษุนั้นว่าโยมเป็นไข้อยากให้คุณผู้เป็นบุตรมาเยี่ยม ภิกษุนั้นจึงคิดว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติไว้ว่า เป็นเมื่อคนเจ็ดจำพวกส่งข่าวมาภิกษุสัตตาหกรณียะได้ เมื่อเขาไม่ส่งข่าวมาไม่ควรไปส่วนคนห้าจำพวกเขาจะส่งข่าวมาหรือไม่ก็ตาม ก็ควรไปด้วยสัตตาหกรณียะส่วนมารดาของเขาก็เป็นที่ก็เป็นไข้ เอาไหมส่วนมารดาของเราก็เป็นไข้แต่มารดาของเราไม่ใช่อุบาสิกาเราจะปฏิบัติอย่างไรดีภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลให้ทรงทราบพระองค์จึงตรัสว่าเมื่อคนเจ็ดจำพวกคือภิกษุภิกษุณีนางสิกขามานาสามเณรสามเณรีมารดาบิดาส่งข่าวมาหรือไม่ก็ตาม ภิกษุควรไปด้วยสัตตหกรณียะแต่ควรกลับมาภายใน7 วัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้ามารดาของภิกษุเป็นไข้ส่งข่าวมาถึงภิกษุว่าโยมเป็นไข้ขอให้บุตรมาโยมประสงค์จะให้บุตรมาดังนี้ ภิกษุนั้นควรให้ไปด้วยสัตตาหกรณียะแม้จะไม่ส่งข่าวมาก็ตามก็ควรไปโดยคิดว่าเราจะไปแสวงหาหรือจะไปถามซึ่งอาหารสำหรับคนไข้หรืออาหารสำหรับผู้พยาบาลคนไข้หรือยาแก้ไข้หรือเราจะไปพยาบาลเองดังนี้ แต่ต้องกลับมาภายใน7 วันถ้าบิดาของภิกษุเป็นไข้เขาส่งข่าวมาหรือไม่ก็ตามก็ควรไปแต่ต้องกลับมา ภายใน7 วัน แต่ถ้าพี่ชายน้องชายพี่หญิงน้องหญิงคนชายของภิกษุเป็นไข้เขาส่งข่าวมาจึงไปได้ถ้าเขาไม่ส่งข่าวมาไปไม่ได้ ในคราวนั้นวิหารใหญ่ของสงฆ์ชำรุด มีอุบาสกคนหนึ่งให้คนไปตัดเครื่องไม้ในป่า เขาได้ส่งข่าวไปถึงภิกษุทั้งหลายว่าถ้าพระผู้เป็นเจ้าให้คนมาขนเครื่องไม้ไป กระผมจะถวายเครื่องไม้ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระองค์จึงตรัสเรา เอาใหม่นะภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์จึงตรัสว่าเราอนุญาตให้ไปด้วยสัตตาหกรณียะแต่ต้องกลับมาภายใน7 วันจบเรื่องเข้าพรรษาตอนต้นเพียงเท่านี้ ก็ในคราวนั้นภิกษุทั้งหลายเข้าพรรษาอยู่ในอารามแห่งหนึ่งในแขวงประเทศโกศลเกิดรำคาญด้วยสัตว์ร้ายถูกสัตว์ร้ายจับไปบ้างทำให้ถึงความตายไปบ้างภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลให้ทรงทราบพระองค์จึงตรัสว่าถ้าที่นั้นมีอันตรายภิกษุควรไปอยู่ในที่อื่นได้ขาดพรรษาแต่หาอาบัติไม่ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าภิกษุเข้าพรรษาเกิดความรำคาญด้วยงูเล็กงูใหญ่เกิดความด้วยโจรก็ดี ด้วยปีศาจก็ดีเกิดไฟไหม้บ้านลำบากด้วยบิณฑบาตก็ดีเกิดไฟไหม้เสนาสนะลำบากด้วยเสนาสนะก็ดีเกิดน้ำท่วมบ้านลำบากด้วยอาหารก็ดีเกิดน้ำท่วมเสนาสนะเกิดลำบากด้วยเสนาสนะก็ดีก็ควรไปอยู่ในที่อื่นได้ขาดพรรษาแต่หาอาบัติไม่ได้ ก็ในคราวนั้นเมื่อภิกษุทั้งหลายเข้าพรรษาในอาวาสแห่งหนึ่งแล้วชาวบ้านก็พากันแตกหนีด้วยพวกโจรรบกวนภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลให้ทรงทราบจึงตรัสว่าเราอนุญาตให้ไปตามชาวบ้าน ชาวบ้านได้แยกกันไปเป็นสองพวกภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลให้ทรงทราบจึงตรัสว่าชาวบ้านไปทางไหนมากกว่าเราอนุญาตให้ไปทางนั้น พระข้างที่มากกว่าก็ไม่มีความเลื่อมใสศรัทธาภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลให้ทรงทราบจึงตรัสว่าพวกใดมีความเลื่อมใสเราอาศัยให้ไปทางนั้นเราอนุญาตให้ไปทางนั้นก็ในคราวนั้นภิกษุทั้งหลายเข้าพรรษาอยู่ในอาวาสแห่งหนึ่งในแขวงประเทศโกศล ไม่ได้อาหารที่เศร้าหมอง ที่ดีพอแก่ความประสงค์ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลให้ทรงทราบจึงตรัสว่า นั่นเป็นอันตรายภิกษุทั้งหลายไปอยู่ที่อื่นได้ขาดพรรษา แต่หาอาบัติมิได้ ถ้าเข้าพรรษาแล้วไม่ได้อาหารที่เลวหรือดีอันเป็นที่สบายก็ดีไม่ได้ยาเป็นที่สบายก็ดีไม่ได้ผู้ปฏิบัติที่สมควรก็ดีก็ควรไปที่อื่นได้ขาดพรรษาแต่หาอาบัติมิได้ ถ้ามีสตรีนิมนต์ภิกษุเข้าพรรษาแล้วไปที่บ้านของเขาด้วยกล่าวว่าจะให้เงินทองไร่นาไร่เรือกสวนโคกระบือบ่าวไร่หรือธิดาหรือจะยอมเป็นภรรยาหรือจะหาภรรยาให้ถ้าภิกษุนั้นคิดว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ธรรมดาจิตย่อมเป็นของกลับกรอกรวดเร็วอาจมีอันตรายแก่พรหมจรรย์ของเราได้ เมื่อคิดดังนี้แล้วควรไปอยู่ที่อื่นขาดพรรษาก็หาอาบัติไม่ได้ถ้ามีหญิงแพทยาหรือสาวแก่หรือบัณฑิตหรือญาติหรือพระราชาหรือโจรหรือนักเลง นิมนต์ภิกษุอย่างนั้นภิกษุเห็นว่าจักเป็นอันตรายแก่พรหมจรรย์ ก็ควรหนีไปอยู่ที่อื่นขาดพรรษาแต่หาอาบัติไม่ได้ ถ้าภิกษุเข้าพรรษาแล้วได้เห็นขุมทรัพย์ที่ไม่มีเจ้าของก็ดีได้เห็นภิกษุทั้งหลายพยายามจะทำสังฆเภทก็ดีได้ยินว่าภิกษุทั้งหลายพยายามจะทำสังฆเภทก็ดีได้ยินว่าที่อาวาสโน้นมีภิกษุหลายรูปพยายามจะทำสังฆเภทก็ดีได้ยินว่าในอาวาสโน้นสงฆ์ได้แตกกันไปเพราะภิกษุหลายรูปแล้วก็ดีได้ยินว่าในอาวาสโน้นมีภิกษุเป็นอันมากพยายามจะทำให้สงฆ์แตกกันก็ดีได้ยินว่าที่อารามโน้นสงฆ์ได้แตกกันด้วยภิกษุณีเป็นอันมากก็ดีภิกษุเห็นว่าจะเป็นการไม่ดีจะไปอยู่ที่อื่นหรือจะไปช่วยระงับเหตุการณ์นั้นก็ดีหาอาบัติไม่ได้แต่ขาดพรรษา ก็ในคราวนั้นมีภิกษุรูปหนึ่งประสงค์จะเข้าพรรษาที่คอกโค อีกรูปหนึ่งประสงค์จะไปกับพวกเกวียนในเวลาจวนเข้าพรรษาอีกรูปหนึ่งประสงค์จะไปกับพวกเรือในเวลาเข้าพรรษาภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลให้ทรงทราบจึงตรัสว่าเราอนุญาตให้เข้าพรรษาที่คอกโค ที่ฝูงเกวียนที่เรือได้เมื่อเขายกคอกโคไปทางไหนหรือพวกเกวียนหรือเรือไปทางไหนก็ต้องไปด้วย ก็ในคราวนั้นมีภิกษุรูปหนึ่งเข้าพรรษาที่โพรงไม้อีกรูปหนึ่งเข้าพรรษาที่ข้าคกไม้ทำให้คนทั้งหลายติเตียนว่าเหมือนกับปีศาจหรือปราณเนื้อภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลให้ทรงทราบพระองค์จึงตรัสห้ามเสียแล้วทรงบัญญัติไว้ว่าภิกษุใดเข้าพรรษาที่โพรงไม้หรือข้าคกไม้ภิกษุนั้นต้องทุกกฎ ก็ในคราวนั้นภิกษุทั้งหลายเข้าพรรษาในที่แจ้งเวลาฝนตกมากก็วิ่งเข้าไปที่โคนต้นไม้บ้างที่ชายคาบ้าง อีกพวกหนึ่งเข้าพรรษาโดยไม่มีเสนาสนะที่ก็ลำบากด้วยเย็นบ้างร้อนบ้างอีกรูปหนึ่งเข้าพรรษาที่กระท่อมสัปเหร่อทำให้คนทั้งหลายติเตียนว่า เหมือนพวกสัปเหร่ออีกพวกหนึ่งเข้าพรรษาที่ร่มทำให้คนทั้งหลายติเตียนว่าเหมือนพวกโคบาลอีกพวกหนึ่งเข้าพรรษาที่ตุ่มน้ำทำให้คนทั้งหลายติเตียนว่าเหมือนพวกเดรัจฉีสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบแล้วก็ทรงบัญญัติห้ามว่าถ้าภิกษุใดฝ่าฝืนภิกษุนั้นต้องทุกกฎดังนี้ของงดเนื้อความในวัสสูปนายิกาขันธ์ ตามพระบาลีไว้เพียงเท่านี้ส่วนอรรถกถาฎีกาไม่มีคำใดที่จำเป็นต้องยกมาแสดงจึงของดไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้